สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็จะมีพระทางพิษณุโลกนะครับ ก็คือ นางพญาสมเด็จนางพญา นะครับ เนื้อสวยๆ ฮะอันนี้ก็ ข้างหลังมีรู้สึกว่าจะเป็นรอยบุ๋มๆหน่อยอะไรเงี้ยเขาเรียกว่ารอยนิ้วมือมั้ง มีมาให้ดูกันให้ชมกัน 4-5 องค์นะครับ สวยงามนะฮะเนื้อสวยๆมากๆเลย เพราะว่า อันนี้ไปค้นเจอมานะครับ มีเก่าๆกว่านี้ก็มีแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเอาออกมาเอาที่สมบูรณ์สมบูรณ์ก่อน <coughs> นะครับ พยายามจะเอาที่องค์ที่สมบูรณ์สมบูรณ์มาให้ชมกันนะฮะ แล้วก็สวยๆมองแล้วให้มองให้เห็นว่าโอเค ว่า มีของแท้ๆราคาเบาๆมาให้ชมกันนะครับสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็จะถ้าคุยถึงประวัติ มันก็เยอะนะเขาก็ส่วนมากก็จะรู้ประวัติกันหมดแล้วคนที่รู้ คนที่ไม่รู้เขาก็คงจะไม่เล่นกันนะครับแต่อันนี้เป็นนางพญา เขาเรียกว่า เข่าโค้งหรือเข่าอ่อนเขาเรียกกันเนี่ยโค้งๆหน่อยนะฮะแต่สวยงาม นะครับด้านข้างมีรอยตัดมีอะไร ก็ จะให้บอกในความเก่าอะไรนี่ก็ได้ นะครับ แต่เราเองนี่ให้ดูและสังเกตในส่วนของพระพวกนี้ก็คือเป็น พระที่สวยนะครับ พระนางพญาเนื้อก็สวย นะครับ เนื้อก็สวยด้านข้างมีรอยตัดมีอะไรเรียบร้อยทุกอย่าง แขนชัดเจน ประภามณฑล โอ้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ชัดเจน สวยงามนะครับ เนื้อได้ นะครับ ก็ไม่แพงนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับทั้งโทรแล้วก็แอดไลน์มาคุยกัน นะครับ ไม่ อะไรยังไงก็จะเอามากเอาน้อยอะไรก็มันก็ อาจจะมีไม่ได้เยอะหรอก นะครับผมมีนี้หน่อยๆนะมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็จะออกมาให้หมดนะฮะเผื่อวันหนึ่ง ท่านไปเจอ ที่ท่านชอบนะครับ ก็จะได้ เช่าไปนะครับเอาไปใช้กันเอาที่ชอบ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่ารายละเอียดต่างๆเราก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะและส่วนมาก คนส่วนใหญ่ก็จะทราบกับเรื่องพวกนี้นะครับว่า พุทธคุณเป็นยังไงคุณพญาสร้างมาจากตั้งแต่ยุคไหนยุคพระนเรศวรมหาราชอะไรเงี้ยตั้งแต่คนที่ออกสงคราม พอทำสงครามพอได้แจกเอาไป ใช้รบเสร็จแล้วเขาจะกลับมาคืนที่เจดีย์เขาเรียกคนสมัยก่อนเขาก็ไม่เอาพระเข้าบ้านเนี่ย แต่ก็ดีพวกทหารพวกอะไรครับพอหลังจากรบเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะเอามาคืนถอดคืนไหมเอามาใส่เจดีย์เหมือนเดิม อันนั้นผมก็ว่าเป็นเรื่องที่แปลกๆนะเมื่อสมัยโบราณ แต่สมัยนี้ก็ไม่เหลือเก็บหมดนะฮะ ก็ลองดูครับถ้าสนใจชอบก็ ทักกันเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ